สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะแล้วก็สวัสดีค่ะเด็กๆห้องกล้วยน้ำว้านะคะที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้นะคะพบกับครูนะคะในคลิปของหน่วยการเรียนรู้นะคะหน่วยที่เจ็ดนะคะเรื่องอยู่อย่างปลอดภัยนะคะโดยเฉพาะการอยู่อย่างปลอดภัยในชีวิตประจำวันนะคะเด็กๆจะต้องปฏิบัติอย่างไรบ้างนะคะ ความปลอดภัยในชีวิตประจำวันนะคะที่ครูจะพูดถึงนะคะอย่างแรกเลยก็คือความปลอดภัยในเรื่องของการเล่นนะคะ การเล่นภายในบ้านนะคะหรือว่าการเล่น ภายในห้องเรียน นะคะและที่สำคัญที่สุดก็คือการเล่นเครื่องเล่นกลางสนามนะคะที่สำคัญนะคะเด็กๆต้องเล่นอย่างถูกวิธีนะคะและก็เล่นอย่างระมัดระวัง รู้จักอดทนรอคอยนะคะแล้วก็เล่นเสร็จแล้วต้องเก็บของเล่นให้เรียบร้อยนะคะไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่โรงเรียน นะคะ อย่างที่สองนะคะก็คือความปลอดภัยในเรื่องของสิ่งของมีคมนะคะสิ่งของมีคมส่วนใหญ่จะมีอยู่ภายในบ้านของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นกรรไกรจะเป็นมีดจะเป็นของแหลมเช่นตะปูหรือว่าค้อนนะคะของเหล่านี้นะคะเป็นของใช้ที่อยู่ภายในบ้านเด็กๆควรหลีกเลี่ยงนะคะเพราะว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ของเล่นแต่ถ้ากรณีที่เด็กๆจะใช้กรรไกรเด็กๆสามารถใช้กรรไกรของตัวเองซึ่งเป็นกรรไกรที่ใช้สำหรับเด็กอันเล็กๆแล้วก็ใช้อย่างระมัดระวัง นะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือความปลอดภัยของเด็กๆนะคะในชีวิตประจำวันอย่างก็คือการเดินทางนะคะ ไม่ว่าจะเดินทาง โดยการเดินนะคะการเดินตาม ถนนก็คือต้องเดินที่ปลอดภัยคือริมฟุตบาทนะคะแล้วก็ข้ามถนนต้องข้ามถนนที่มีทางม้าลายมีไฟสัญญาณจราจรนะคะและให้ปลอดภัยที่สุดก็คือการข้ามทางสะพานลอย นะคะส่วนกรณีที่เรานั่งในรถนะคะไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์ครูว่าเด็กๆต้องรู้แล้วล่ะเด็กๆต้องสวมอะไรนะคะเด็กๆนั่งรถมอเตอร์ไซค์ สวมหมวกกันน็อกนี่คือปลอดภัยที่สุดแล้วก็นั่งในรถเนี่ยต้องกอดเอวคุณพ่อคุณแม่นะคะในระหว่างที่รถวิ่งนะคะนั่งรถยนต์รัดเข็มขัดนิรภัยห้ามเล่นกันในรถ นะคะอันนี้นะคะถ้าเด็กเล่นกันในรถเนี่ยสามารถเกิดอันตรายได้ และอีกอย่างก็คือความปลอดภัยจากการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างภายในบ้านเราต้อง ใช้ปลั๊กใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นเสียบปลั๊กหรือถอดปลั๊กต้องต้องจับที่ปลั๊กให้ถูกวิธีไม่ใช่จับที่สายไฟและที่สำคัญคือ ต้องเอ่อบอกคุณพ่อคุณแม่นะคะ ให้ช่วยเสียบปลั๊กให้หน่อยหรือว่าถ้าเด็กๆจะต้องเสียบปลั๊กเองหรือว่าเด็กๆสามารถทำได้ถูกวิธีเนี่ยก็ต้องระมัดระวัง นะคะ แล้วก็ความปลอดภัยในเรื่องของสัตว์มีพิษ นะคะสัตว์มีพิษไม่ว่าเป็นงูเป็นตะขาบเป็น แมลงเป็นแมงป่องพวกนี้คืออันตรายหมดเลยแต่สิ่งสัตว์มีพิษพวกนี้จะแอบอยู่ในที่รกๆที่มีหญ้ารกๆเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องหลีกเลี่ยงนะคะเวลาเล่นกลางสนามนะคะห้ามไปเล่นในบริเวณที่มีหญ้ารกนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยเหล่านี้ เด็กๆจะต้องระมัดระวังและครูเชื่อว่าเด็กๆสามารถปฏิบัติได้แล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปต่อไปนะคะเด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะให้ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ